คือเอาก่อนอ้าเพลงใดนี่ แม่ไปปลุกแต่เช้าคุณไปเก็บเห็ดว่าซั่นเฮา
โอ้ย
เห็ดปวกแม่
สะอ่อนว่าเลยไปปลูกลูกซ้ายกันเนาะ
อืม ไปเอิ้น <laughs>
หมู่เขาได้มาเขาก็ต้องไปเอาเด้อเนาะ
โอ๊ยสะอ่อนแม่ไปเอิ้นหน้าบ้านอันนั้นลูกก็บ่ตื่น ไปเอิ้นอยู่หลังบ้านคุณค่อยสิตื่น
เอิ้นว่าสั่นว่าต้องโดนเนาะย่านมาทันเฮ็ดอ่ะ
นี่บ่แม่เฮาสิ เอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
มื้อนี้แม่อั่นยายแสงลำโพงซ้ายเด้อจ้า
จ้า
สิมาพาลูกเฮ็ดอันอิหยังก็แม่
ไอ้ตำป่นเห็ดจ้า
ตำป่นเห็ดแจ่วเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวก
เห็ดปวกคักๆหอมก็เอาใส่ใต้เตาจ้าพี่น้องเอายัดใส่ใต้เตาให้มัน
เก็บมาใหม่ๆสดๆล้างแล้วนี่อันนี้ส่ำนี้เนาะ นี่บ่
นี่นี่
ใส่หลายๆแม่มันค่อยสิหอม
นี่
นะกระเทียมใส่บ่
ใส่แล้วใส่อีกก็ได้
อ๋อ
ใส่ไปบักหลายแล้ว มันจังหอมพี่น้องสั่นมันบ่หอม
หอมดีพริกนี่พอแล้วบ่แม่
อ่า เดี๋ยวเราเบิ่มอีกก็ได้คันว่าอยากเผ็ดอ่ะ
บ่เอาว่าแม่ว่าแซ่บหั้นล่ะ
เอาตำหมดนี่
มื้อนี้เรามาเรียนสูตรคุณแม่เด้อครับเด้อ
ตำหมด เขาตำหมดหรือเปล่า
เบิดหั้นล่ะเนาะ
เอาตำหมดเขาก็ใส่พริกอีก
เห็ดปวกครับล้างแล้วโอ้ขาใหญ่อ้วนพีดี
โอ้ย วันพี่ดีมั่นน่ะล่ะ
เป็นตาหอมเนาะแม่เนาะ
โอ้ยหอมคักหอมแน่แล้ว
กลิ่นหอมคักพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังแม่
เห็ดบวกจี๊ด
ปวกจิกครับพี่น้อง เบิ่งรากมันแหน่พู้นน่ะ แทงเอาโอ้กูสิได้เด้อรากมันนี่เด้อย้านแต่รากขาด
ปวกตาบมันสิใหญ่กว่านี้
แม่นบ่
แมน โคกกันเด้อพี่น้องเอ้ยโคกก่อน
สะออนเห็ดพี่น้องมันหลายกว่านี้อยู่เดะแต่ว่าบ่อยากเอามาหลายแหมกินบ่เบิดก็เสียดาย ก็พอดีตำครกหนึ่งพอดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าย่างออกมามันก็สิหดลงเดะผมว่า
ย่างมันก็หด
แม่นั่งได้บ่ล่ะ
ได้ สบายสบาย
นี่ครับ
ต้องยาก
พริกสุกแล้วเอาพริกลงก่อนแม่นบ่ครับ
จ้า
เราสิเอาเห็ดขึ้นแม่นบ่ทีนี้
บัดนี้เฮาสิเอาเห็ดคืน
แม่นั่งได้บ่นี่
นั่งได้เดี๋ยวแป๊บนึงเอาพริกมาเอาจานมาใส่พริกใส่ใส่พริกก่อนลืมเป็นอย่าง
อากาศดีดีพี่น้องครับมื้อนี้ภูเรือ เมื่อคืนก็เย็นมาก
มาน้ำมาเก็บเห็ดปวกด้วยพี่น้อง
แม่นเห็ดปวกกำลังออกเนาะแม่เนาะ
อืม
เห็ดปวกหลายคัก
มาเก็บเห็ดปวกน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
เอาใส่เบิดนี่เนาะแม่เนาะ
จ้าหมดเลย ทำมันนั่นล่ะ เผ็ดหลายมันก็สิแสบท้องเนาะเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเบิ่งเด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เอาเอาพอแซ่บหั้นล่ะเอาสูตรแม่นั่นล่ะ
ย่างแล้วก็นี่
ก็เป็นตาไปเก็บอีก เดี๋ยวให้มันฝนตกจักมื้อก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นเดี๋ยวเฮาเบิ่งมื้อนี้ก่อนหามันตกนั่นอีกมันก็สิขึ้นมาอีก
อืม แต่มื้อวานบ่ตกเดะแม่นบ่
เมื่อวานนี้บ่ตกพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ตก
ตกแรงแรงมาอีกจักมื้อหนึ่งเห็ดระโงกออกเลยล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น
เห็ดระโงกก็มาแกงแซ่บเดะครับพี่น้อง
ตกมาแห้งๆมื้อนี้แล้วก็โอ้ยมื้ออื่นนี่พึบแล้วพี่น้องเอ้ยพาหมู่พาพี่น้องนำเข้าป่าแล้วบัดนี้
ยายแสงได้เว้าข่าวให้หมอลำให้พี่น้องฟังบ่ซุมื้อนี้
เว้าอยู่จ้า
แม่นบ่
จ้า
พี่น้องก็ท่า เอฟ ซี ก็ท่าติดตามอยู่เดะ
จ้าเว้าอยู่เว้าอยู่อันแต่มันบ่ได้ที่คักปานใดช่วงนี้ยากหลานเด้อพี่น้องเด้อฮู้อยู่เนาะ
อึ๊บ พอบ่รึสิใส่เบิดทีเดียว
ฮะเอาแช่ละนั่นก่อนเดี๋ยวเฮาค่อยเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะเอาตาม
ตามบ่
ตามจ้าตามอืม
นี่นะครับ ปริมาณพริกนะพี่น้องนะ อืม ตำให้มันละเอียดเลยบ่แม่อุ๊ย
ตามให้เออตามให้มันแดงละพี่น้องนี่ใต้เตาเด้นี่ใต้เตาไว้ใต้เตามันจะหอมตอนเฮากีถึงมันบ่หอม
แม่นบ่ แล้วค่อยมาปอกเปลือกมันอีกทีบ่แม่
แม่เราก็ปอกเปลือกเขาอีกทีนึงไฟพอดีพอดีพี่น้องไฟ
อุ๊ย ป่นเห็ดปวก แจ่วเห็ดปวกคิดฮอดพ่อโลมพู้นแหล้ว เลาบ่อยู่เนาะ
เว้ย
ไปนำหมอลำทางใดบุ
เราไปติดตามหมอลำเราอยู่เดี๋ยวเราก็มาดอก
โอ้ ใส่ใบตองนำบ่แม่ปิ้งอันนี้
มันจังอันนี้
อืม
เดี๋ยวเอาใบตองใส่จักหน่อยโปกๆมันจักหน่อยให้มันชุ่มๆชุ่มๆ
ครับ อ่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันชุ่มๆจักหน่อยพี่น้องนี่
อืม
จะได้ชุ่มๆฉ่ำๆไปตากินนี่มันก็สิบ่แห้งโพดพี่น้อง้
โอ
อืม
นี่คือสูตรเด้อครับเด้อ
อืมนี่
พอบ่นี่
น่าจะพอมันสิเผ็ดโพดมันสิกินบ่ได้อย่าเอาเผ็ดหลายท้องมันแสบท้องมันสิเป็นโรคกระเพาะ
โอเค จ้า
อ่า
แล้วกระเทียมสิใส่ตอนใด
เดี๋ยวมันสุกแล้วเราก็ปอกใส่
อืมโอเคครับ
อืมเอิ้งนี่เราต้องย่างใต้เตามันจังแซ่บ
บ่แม่นมันไหม้แล้วบ่ยาย
โอ้ย
ยังบ่
ย่างดอกจ้ายัง
กำลังดีแม่นบ่นี่
กำลังดีจ้านี่กำลังหอมหอมกำลังหอมหอมเลยคันบ่ใหม่จักหน่อยมันบ่หอมเด้
โอ้ แม่นแม่นแม่นเนาะ
อ่า มันต้องให้ให้ใหม่จักหน่อยพี่น้อง
กลิ่นมันหอมอีหลี
กินมันหอมด้วย
สมชื่อว่าหอม
อ่ามีดกันเด้อพี่น้องเด้อลืมมีดลืมมีดลืมมีด
อ้าเห็ดเป็นจั่งใดแหน่เห็ด โอ้ แม่เหี่ย
ฮะ
เห็ดเหี่ย
เป็นยังเฮีย
มันเหี่ยลงเตา
เออเดี๋ยวมาเป็นยัง
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกันครับ เสียดายแหม อุ้ย อืม
มันหลอดหู
แม่นแม่น เป็นไรคีบขึ้นมาแล้ว
ได้ยัง
มาแล้ว
มาซ่องด้วยนี่เห็นบ่นี่หอมกระเทียมนี่เห็นบ่
ปอกกระเทียม
อ้วน มันหอมหุยนะคุณพี่น้องอืมอืมอ้วน
อืม
เทียมเฮา อืมคันบ่ย่างไต่เตามันบ่แซ่บเด้พี่น้องมันเป็นสูตรตัว
อืมแม่นแม่นแม่น ปกติเห็นเพิ่นบางที่เพิ่นเสียบไม้เดะ
อืม
แม่นบ่แม่ เสียบไม้แล้วก็ปิ้งข้างเทิง
เสียบไม้ก็ได้บ่เสียบก็ได้ได้เบิด ใส่ใต้เตานี่ง่ายดี
เออหอมดีเนาะ ย่างหอมเนี่ยปิ้งหอมกระเทียมนี่
อืม เพราะย่างนี่มันหอมด้วย
สูตรนี้ก็สิมีพริกนะครับผม
อืม
ตำพริกเนาะ แล้วก็ใส่ หอมกระเทียมที่เอาไปจี่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาไปเผาว่าซั่นเถาะ
เอาไปเผาไปเผาไปเผา
จี่เออเออเออ
อืม
แล้วเห็ดก็สิตามมา เราก็ต้องมาตำอันนี้ก่อนให้มันละเอียดก่อนบ่
แม่นจ้าแล้วก็ตำหอมตำกระเทียมให้ละเอียดก่อน
ครับผม
เราก็ค่อย สับเห็ด ฟักฟักฟักจักหน่อยมันคือเนื้อนั่นล่ะ
ครับ เป็นไดน้อเห็ดเราน้อ
ยังยังยัง
ยังแม่นบ่
จ้าเดี๋ยว จักหน่อยก่อนอืม
แม่อั่น เอาใบตองมาปกไว้นิดนึงนะครับผมเพื่อน่ะเหี้ยอีกแล้ว
แม่
โอ้ย
โอ้ ต้องพลิกเร็วๆด้วย
ออกปองข้างแท้
ออกป้องขาดด้วยเฮาพลิกซ่า
มันต้องพลิกเร็วๆบ่
อ่าเอา
อ่า มารอติดตามกันนะครับ เบิดเท่านั้นบ่หอม
ยังนี่กำลังแกะอยู่มีอีกอยู่จ้ายังบ่เบิด
ข้างในมีอีกอยู่แม่นบ่โอเค
ต้องใส่หอมหอม
เพราะว่าเห็ดมันหลายอยู่แหม
นั่นล่ะใส่หอมหอมเดี๋ยวมัน ต้องค่อยๆเด้อ บ่ค่อยบ่ได้เด้มันมันกระเด็นมันมืน
เนาะ
ค่อยๆตำก่อน ตำแรงบ่ได้ดอกมันมืนด้วย ค่อยๆปอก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 ไป
ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้ไปเบิ่งหมอลำเลย เป็นจั่งใดหมอลำมันสิปิดฤดูกาลกันเบิดแล้วเดะเนาะ
โอ
เริ่ม้ปิดไปแล้ว
ย
เริ่มอั่น
เริ่ม เริ่มปิดไปแล้ว
หมอลำขวัญใจแฟนแฟนปิดไปแล้ว
แมน
แล้วก็หมอลำเสียงวิหคก็ปิดไปแล้ว
แมน เสียงวิหกปิดไปแล้ว จ้า
เร็วๆนี้ก็สิมี
มีอีกจ้า
มีอั่น
ไอ
อีสานนครศิลป์แล้วก็ศิลปินผู้ไทเพิ่นสิปิดฤดูกาลวันที่สิบมิถุนายนครับพี่น้อง
อีสานนครศิลป์ แมน
แล้วก็ใจเกินร้อยก็สิปิดสิ้นเดือน
ใช่ถูกต้อง
อืม ระเบียบก็สิปิดสิ้นเดือนคือกัน
อืม
ส่วนใหญ่สิเป็นสิ้นเดือนเนาะแต่ว่าหมอลำวงหนึ่งปิดช้ากว่าหมู่
จ้า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถูกต้อง
ปิดเดือนหน้าพู้นพี่น้อง แสดงว่าคิวงานเพิ่นหลาย
งานเพิ่นยังอีกเพียบอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นบ่ธรรมดาพี่น้อง
อืมยังอีกหลายอยู่ แต่ก็เสี่ยงอย่างหนึ่งเดะ
เสียงฝน
ปิดฤดูหน้าแม่น เสี่ยงฝนตกพี่น้อง
เออแต่ว่าสู้เด้สาวน้อยเพชรบ้านแพงขนาดฝนตกก็เล่นเด้
แม่นแม่นแม่น อีหลี
อ่าปานนั้นก็สู้เด้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นกลางฮอดทมกลางฮอดเต้นเล่นพุ่นเด้อ
อืม ส่วนพี่
น้อมใจบอสโจคือกันเด้ออ่า
แม่น ส่วนพี่น้องบางคนสงสัยว่าเป็นหยังหมอลำคือต้องมีการปิดฤดูกาลเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว
อืม แมน
หมอลำเพิ่นแสดงกลางแจ้งเนาะแม่เนาะบ่ว่าสิเป็นเครื่องเสียงเอยขนนกชุดเพิ่นสากเพิ่นมันสิเปียกแหม
แมน อ่า
อืม
โอ้ยเสียหายหลายแสนแล้วเนาะ
แม่น ก็เลยต้องปิดฤดูกาล
อ่า ถ้าบ่ปิดบ่ได้แล้วมันก็เสียหาย บัดนี้ฤดูกาลต่อไปก็จังค่อย ว่ากันอีกทีนึง
อู้
พี่น้อง
พี่น้องแค่ตำหอมกับกระเทียมนี่ก็เครื่องโคกแล้ว
อืม นี่ใกล้ได้ทีแล้วเห็นบ่พี่น้องหอมหุยหุยเห็นบ่
อู้พู้นน่ะเห็ดป วก
นี่พี่น้องนี่ล่ะ
เห็ดป
หอมชื่นใจหอมชื่นใจ
วก
หอมชื่นใจ
เอามันหดลงตัวล่ะว่าเราไปย่างใหม่ๆมันหลายกว่านี้เดะ
จ้ามันก็โหดธรรมดาล่ะลูก มันเป็นของธรรมชาติที่ต้องโหดอืม
แต่มันหอมเนาะใส่ใบตองมันหอมเด้
จ้า
มันสิมีกลิ่นใบตองมานำแหม
นี่
อืม จักสองสามมื้อไปเก็บใหม่
แมน
เพื่อได้เห็ดปวกมาตำอีกแล้วก็
นี่แล้วมันเริ่มเอาเอาแล้วเนี่ยเริ่มฝนนี่มาแล้วนี่นี่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆเนาะ เริ่มเอาฝนจั่งซี้เห็ดสิออกแม่นบ่แม่แบบนี้
แมนถ้าเอานี่เห็ดปวกกับเห็ดละโงกออกดีเด้อ
อืม
เป็นจังไหน
เห็นบาง เห็นบางสูตรเพิ่นเอาไปหมกเอาไปนึ่งแหม เนี่ย
มก
ค่อยเอามาตำมันคือกันบ่
มันมันกะสิถ้าไปหมกนะมันบ่หอม
เออแม่นเนาะอันนี้มันสิหอมเนาะเอามาจี่จั่งซี้เนาะ
อ่า อ่านี่ถ้าเอามากีจังซี่เฮาหอมมันหอมอ่า
ครับ อืม
มันมันหอมกว่ากันมันแตกต่างกันอืมรสมันสิหอม
แม่นแม่น อืม
ถ้าเอาไปจังซั่นมันบ่ค่อยหอมมันก็ได้รสชาติแซ่บอยู่แต่มันบ่หอมอันนี้มันได้กลิ่นหอมพร้อมกีทั้งหอมกีกระเทียมกีพริกจังซี่มันมีรสชาติใส่เกลือจักหน่อยนะพี่น้องเด้อนี่
ครับ อืม แม่นแม่นแม่น ครับผมใส่เกลือนะครับ
อ่า
เกลือหนึ่งหนึ่งยุ้มบ่
เออหยุ่มๆน้อยๆบ่ต้องหยุ่มใหญ่ดอกมันสิเค็มพี่น้อง
หนึ่ง เกลือหนึ่งหยิบมือนะครับผม
อ่า อ่า บัดนี้ก็สิเอาออกมา
สุกแล้วบ่ครับเห็ด
หมูใดมันสุกก็สิออกมาสับให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่นี่
อ่าเบิ่งครับ
นี่นี่มันสุกแน่แล้วอีได้เอาหมูนั่นใส่ นี่
โอ้มันต้องสับนำบ่
สับนะมันจัง นั่นมันจังละเอียด
อุ้ยหอมคักพี่น้อง
มันจังบ่ไอ้นี่ตำ
หอมหอมหอม
ตำมันก็สิเป็นเส้นๆอยู่พี่น้องอืมเฮาต้องเฮาต้องสับมันจักหน้อยพี่น้อง
อื ม
สับจักหน้อยสับจักหน้อย พี่น้อง วางไว้ก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อโอ้ยอยากจะแม่นให้พี่น้อง เอฟ ซี มากินมาเก็บน้ำกันเนาะ
เนาะแม่เนาะ
มาเก็บน้ำตุข่อยเด้อ
เก็บก็ม่วน แต่บ่ม่วนอย่างหนึ่งตอนล้าง
ตอนล่างนี้แน่นอนพี่น้อง
ตอนล้างนี่มันลำบากอีหลีเดะล้างเห็ดเนี่ยแฮ่งเห็ดปวกมันอยู่นำมีแต่ดินแหมเพราะว่ารากมันน่ะเกินครึ่งพี่น้องเอ้ารากมันแบบซี้อยู่ใต้ดินอะพี่น้องคิดว่า
อ่า อ่า หากมัน หากมันอยู่ใต้ดิน
อืม
มันก็อยากลำบากแน่จักหน่อย
ครับ
แต่ว่าก็บ่เกินความสามารถดอกเนาะพี่น้องเนาะอืม
เนาะแม่เนาะ
ย่างให้หมดก่อนพี่น้องตำให้หมด หลายผู้หลายคน เพื่อลูกเพื่อหลาน
เออแต่ดีตรงที่ว่าเอาใบตองมาห่อแล้วมันอั่น บางทีมันเศษน้อยน้อยมันก็สิบ่ได้หล่นเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่ได้ล่นลงเตา ถ้าเฮาบ่ฮ้องแล้วเศษน้อยๆมันก็หายเฮาก็เสียดายเด้อเนาะกว่าสิเก็บได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นย่างธรรมดา
ครับ แม่น อันนี้อิหยังซั้นนี่ฮะ
ยัง หน้าตำมันเข้ากันดีคันเฮาสับ
โอ้ มันค่อยสิละเอียดเร็วเนาะ
ละเอียดเร็วคันเฮาตำเลยมันบ่ค่อยละเอียดเร็ว
อืม
อืม โอ้ยได้รสชาติได้อรรถรสได้เนี่ยพี่น้องต้องห่วงได้นี่
ครับ
ธรรมดาได้นี่ อืมตามนี้ วางไว้ก่อนเพราะว่าต้องใส่หอมอีกอยู่
โอ้โอ้ต้องมาตำหอมอีกเนาะหอมยังเหลืออยู่
หอมเฮา หอมเฮาอยู่ใต้หอมเฮาอยู่ใต้เตาอยู่ตำหอมอีกก่อน โอ้ย
อุ๊ยหอมดี กลิ่นมันแหมพี่น้องเนี่ย
กินมันหอมคักเด้อพี่น้อง
อืมเห็ดปวกมันหอมเนาะ
โอ้ยก็สุดยอดแล้วเนาะของมันเนาะสั้นเขายี่หากันแล้วลูก
เด้ แม่นบ่ แฮ่งคันแม่นได้เห็ดไข่มาจักดอกหนึ่งเนาะมาใส่นำกันเนาะ
อืม ขาย กิโลละสี่ร้อยห้าร้อยเนาะ
อุ๊ยอยู่เมืองกาญเราไปฮอดไปเก็บฮอดเมืองกาญพู้นเด้อพี่น้องลางปีน่ะ
เออ เมืองกาญนั่นหกร้อยเด้อพี่น้องหกร้อย
ปีที่แล้ว ดอกตูมหกร้อย
อ่า
คันดอกบานมันห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยจ้า
แม่นบ่
แมนเอาไปเก็บฮอดเมืองกาญ
อืม
บ้านเฮามันเบิดเด้ มันเบิดช่วง
แม่นที่เมืองกาญมันออกอู้คันมันหน้ามันออกหลายหลายมันออกหลายอีหลีพี่น้อง
โอ้ยเมืองกาญนี่เฮงมี
แม่น
โอ้ยบักสุดยอดเอามาโชว์พี่น้องให้พี่น้องได้มันน้ำกัน บ่หวงเด้พี่น้องผู้ใดอยากไปเก็บไปเก็บได้ มาเก็บน้ำกันโลด
ขนาดบ่มีแดดแต่อากาศมันอบอ้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม นี่ละเอาเห็ดละเนี่ยลูกเอาเห็ดเอาเห็ด
อืม
ถ้าสั้นบ่ไปปลูกไปหาดอก
เนาะ
มันย้อนว่าตัวปลูกช่วยลูกช่วยตื่นลูกก็ได้โอ้ยพี่น้อง
นัดกันแล้วเดะ แม่โทรไปหาเนาะโทรไปหาตอนกลางคืนบอกว่า
อ่า
อันมื้อเราไปเก็บเห็ดกันเนาะน้องโจ้ว่าซั้นก็ว่าครับเดี๋ยวสิโทรไปชวนเมย่า
เออ อ่า
ก็ทักไปบอกเมย่าแล้วเดะกลางคืนอืม
แมน
เช้ามา
นอนเพิ่น
เพลินหกโมงก็แล้วแม่ไปเอิ้นหน้าบ้านเปิดประตูเคิ้งขึ้นก็บ่ได้ยินพี่น้อง
จ้า เออ
ได้ยินแต่อยู่หลังบ้านมา <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อก
เคาะจังไดก็บ่ลุกหน้าบ้านนั่นพี่น้องเอ้ยต้องอ้อมไปหลังบ้านไปเอิ้นเอาหลังบ้านพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ดิ ลูกข่อย
นอนแซ่บจั่งซี้ล่ะ
โทรก็โทรเป็นสิบสายเพิ่นเด้พี่น้อง
โทรบ่ได้ยินแม่
เออโทรสิบสายเพิ่นบ่ได้ยินต้องพลิกอย่างงี้อึ๊บเออ
ปึ๊บ อืมหล่นคือเก่ามันอยู่นำคนดอกแม่
อ่า ฮะ
มันอยู่นำคน
อ๋อ
<chuckles> อืม
อืมพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่ละของ
อุ๊ยหลายอยู่เด้อซั่น
โอ้ยหลายอยู่
เออ
นี่ หลายอยู่หลายอยู่
พู้นยังเหลืออีกเตาหนึ่งอีก
ยังอีกในเตาอีก เอาหอมก่อนพี่น้องเอาหอมก่อน หอมออกมาก่อน หนาซีสุกแล้วนี่ โอ้ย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 สร้างแลนหนีข่อยแท้ละหอมข่อยก็ได้ หอมหัวใหญ่อันนี้ มันบ่คือหอมหัวน้อยเอาไปแล้ว
ไปแล้ว
ทางมัน มันไปโลดเอาหอมหัวน้อยหัวใหญ่บ่ต้องเอา
อืม สุกยากเนาะ
มันบ่แซ่บ
เอาบ่เอาบ่คือกันติ
แม่น บ่หอม หอมนี่หอมแขกด้วยนั่นพี่น้องต้องเอาหอมแดงบ้านเฮา
อ๋อ เอา
มาตำพริกนั่น
จื่อไว้เด้อพี่น้อง
อืม
<laughs> ผมไปซื้อมาแล้วนี่ ผมก็ว่ามันงามดีหัวเดียวใหญ่ๆเนาะ
เอ อ มันต้องเอาหอมแดงบ้านเฮาบ่แม่นเอาหอมแขกอันนี้มันเป็นหอมแขกใส่ลาบพี่น้องอืมหั่นใส่ลาบมันจังได้เร็ว
อืม โอ้บ่ อื ม
อ่า มันจังได้เร็ว
นี่ก็
พูดน่ะแฮงกี้ได้
นี่นะครับพี่น้อง อันนี้คือชุดแรกเด้อของการเตาแรก
เออแฮงกี้ได้หอมปานนี้พูดน่ะ
ชุดแรกนะครับ คุณแม่ก็ สับแล้วเนาะพี่น้องแม่เนาะ
กลับแล้ว
สับเพื่อว่าหยังครับพี่น้อง เพื่อให้ไปตำแล้วให้มัน
เข้าเครื่อง
เข้าเครื่อง ถ้าแม่นบ่
อ่า
อั่น บ่สับ คันมันเป็นเส้นยาวๆมันแข็งแรงเด้เห็ดปวกรากมันน่ะเหนียวเนาะ
ไม่ใช่ ใช่มันเหนียว
กว่าสิตำละเอียด
กลัวสิตำนั่นมันตำยากเด้คันบ่สับ
แม่นครับ
มันตำบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้อง
เอาจั่งซี้ซะ แค่บ่ใส่เห็ดเนี่ยตำหอมกับกระเทียมใส่กันนี่ก็เป็นตากินแล้วเนี่ย มันพอตำป่นเนาะแม่เนาะ
ตำป่นพริก
ตำป่นเป็นตาแซ่บเนาะ
เขาเอิ้นพริกหน้าด้านพริกขี้กาพี่น้องถ้าตำ
อ๋อ
ตำพริกหอมกระเทียมใส่กันซื่อๆนั่นน่ะ
แล้วก็ปรุงเนาะ ใส่ปลาแดกใส่หยังจักหน่อยจั่งซี้เนาะ
แล้วก็ปรุง แม่นนั่นล่ะเขาเอิ้นพริกขี้กาพริกหน้าด้านอีกบ้าน
อืม
หมู่บ้านหนึ่งเพิ่นเอิ้นแบบนี้ ลางหมู่บ้านเพิ่นก็เอิ้นพริกขี้กาลางหมู่บ้านเพิ่นก็เอิ้นพริกหน้าด้านแล้วแต่
ครับ
แต่ละภาคแต่ละนั่นมันบ่คือกัน
ครับผม
อืม แต่ละภาคเอิ้นบ่คือกันดอกเด้อตำพริกนั่น
อืม
บางบ้านก็เอิ้นตำป่นบางบ้านก็เอิ้นตำพริกปลาทู
อ๋อ
เนี่ยเพิ่นว่า
นี่พี่น้องครับ ต้องพลิกเร็วๆแม่ว่า ปึ๊บ อา
เออ อ่า ตำพริกเร็ว
อืม ตำเทื่อเดียว
ช่วงนี้ว่าง บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำช่วงนี้พี่น้องก็เลยต้องหาเห็ดพี่น้อง
ครับ ปกตินี่นะ ยายแสงเนี่ย
อ่า
ยายแสงได้ฉายาว่าลำ ยายแสงลำโพงซ้าย
ไปเบิ่งหมอลำก็ต้องอยู่
ไปเบิ่งหมอลำ คันสิไปหา คันรู้ว่ายายแสงไปเบิ่งหมอลำนี่บ่ต้องไปหาไกลพี่น้อง ย่างไปลำโพงข้างซ้ายเท่านั้นล่ะ อยู่หน้าลำโพงเลย
เจอเลยค่ะเจอเลยเจอยายแสงโลดอืมพี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากพ้อยายแสงไปโลดลำโพงซ้ายนั่นแหละหมอลำคณะ ไหนก็ได้ แห้งใหม่
อ้าย อันนี้
อืม
เตาที่สองแล้วนะครับ
เตาที่สองค่ะ พอแล้ว มันธรรมดาแล้วนี่พี่น้อง หอมฉุยพี่น้องเอ้ยหอมคักหอมเนี่ยโอ้ย ถือใจคอยคัก มาเด้อพี่น้องเห็นมา มาเก็บน้ำกันมากินน้ำกัน
อืม
เอาพี่น้อง เบิ่งก่อน ตำลงไปดู ตำเลย พอพอดีกับพริกบ่ น่าจะพอดีกับพริกอยู่เนาะ อืมพอดีอยู่พอดีอยู่พี่น้องเอา บ่หน่อยบ่หลายพริก ขั้นหลายหลายก็ย่านมันแสบท้องมันเผ็ดโพด เฮาบ่ได้มาตำ กินพริกปานใดเนาะเฮาก็ต้องกินเห็ดน้ำแน่
แม่นครับ
อืม อ่านี่พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอด ผักชีกัน
อุ๊ยหอมหอมพี่น้อง หอมเห็ดปวก อืม
น้ำฮ้อนน้ำฮ้อน
อ่าปรุง
ปรุงรสปรุงรสพี่น้อง
ใส่อะไรบ้าง
น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้คือของแซ่บใส่ลงไปลูก
ใส่อะไรปานใด
เอาก็พอดีพอดีก็เอา
อืมแม่เบิ่งเด้อ
เออเอาเทลงไป เทไปเลยเทไปเลย
พอบ่
อ่าพอ
พอก่อนเนาะ
พอก่อน น้ำปลา ผงนัว
น้ำปลา พอบ่แม่
จ้า พอก่อนเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มทีหลัง
อืม แล้วก็ผงนัว
ผงนัว
นัวหลายปานใด
เอาใส่โลดนั่นละ
เนาะ
อีกหน่อยนึง เออโอเค อืม ตำตำให้เข้ากัน ตำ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 ให้เข้ากันตำเลย ตำเลย
อู้ แล้วใส่ปลาแดกแล้วมันหอม
เข้ากัน ตำให้เข้ากันตำให้เข้ากัน น้ำน้ำใส่สักนิดนึง
ใส่น้ำร้อน อืม
อ่า
อืมเข้าตากันเลยบัดนี้
บีบมะนาวสักหน่อยน่าน่าน่าจะตำแรงสิ อ่ามะนาวบีบลง
ครับ
บีบมะนาวลงนิดนึง
บ่
จ้าพอก่อนที่นี่ซิม เอาคลุกไปคลุกไปแล้วก็ ชิมดู คลุกให้เข้ากันก่อน นั่นแหละอย่าตำแรงคลุกคลุกคลุกอืมกุลัวกุลัวกุลัวอ่าพี่น้องก็เอิ้นกุลัวกุลัวเด้อพี่น้อง <laughs> ชิมก่อนทีเนี้ยชิมดู
<chuckles>
ชิมให้พี่น้องเบิ้งมาเนี่ย
อืม
อ่ะซ่อนบ่
ช้อนก็ได้แม่
ซ่อนหน่อยเนาะ
อู้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง พู้นน่ะ หอมอะ หอมมาก
ใช่
อ้าม
ชิมชิมให้พี่น้องดูก่อน จะได้ อรรถรส
ชิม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 
ชิมคำนั่นเติบอืมแม่นโอ้ยพี่น้องมันก็ได้ได้กินน้ำเนาะ
แม่นบ่เนาะ อืม ให้เบิ่งครับพี่น้อง
เออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
สิพาซิม
มากล้องกล้อง
อืม
อ่า
ซิมก่อนซิมก่อน
ชิมก่อน เป็นจะได ขาดหยังเขาก็ต้องเออเขาต้องตอบว่ามันขาดหยัง
แซ่บแล้ว แม่ว่าขาดหยัง
เอา
แซ่บแล้ว อืมแม่ชิม
บ่ต้องน้ำปลาน้ำหยังครบ
ชิมเบิ่งกัน
อืม
เนาะแซ่บเนาะ
พอดีเป๊ะ โอเค
แซ่บพอดีเป๊ะแห้งพี่น้อง
พอดีเป๊ะแห้งเลยพี่น้องบ่ต้องหยังอีก
อ่า
อืมบ่ต้องหยังอีกแล้ว
อุ้ยแซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บโอ้ยพี่น้องเอ
พอดีพอดี้
ย
กำลังดีบ่เผ็ดหลายบ่อันนี้หลายอืม
บ่เผ็ดหลายบ่หยังหลาย นี่ล่ะคันพริกหลายๆเขาก็แสบท้องเกินไปเอ้าพี่น้องมาที่นี่
แม่น
สุดยอดเลยค่ะ อืมบาดนี้ตักใส่จานเด้อพี่น้องเด้อใส่ถ้วยเด้อบาดนี้อ่าอ่าโอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปเก็บมาตำสู้อีกไปปลุกลูกไปซื้อเก็บอีก
<laughs> บ่ตื่นก็เอิ้นเด้อแม่เด้อ
ซื้อพริก พริกมาตำไว้อีกบ่บ่ลูกก็ต้องเคาะจนลูกกันละอ้าวพี่น้อง ใส่ถ้วยกันเด้อเดี๋ยว ใส่ถ้วยแล้วพี่น้องใส่ถ้วยใส่ถ้วยพี่น้องเอ้ยเผ็ดกำลังดีพี่น้องบ่เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายกำลังเป๊ะเลยนี่พี่น้องพุ่น
นี่เป็นจั่งใดป่นเห็ดนะครับผมฝีมือบ่าวโจ้ศิษย์ยายแสง
เอา เดี๋ยวไปเอาสะระแหน่มาโรยจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อข่อยลืมสูตรมาอีกอันนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เสร็จแล้วนะครับแซ่บครับพี่น้องผู้ใดอยาก
กินเป็นผักไปพร้อมได้เลยพี่น้องพุ่นนะโอ้ยหอมพี่น้องสะระแหน่บ้านเฮาเองเด้อนี่ปลูกเองเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อเขาเด้อไร่สารไร่สารนี่ไร่สารพี่น้องไร่สารปลูกเองอยู่สวนเจ้าของเอง ไม่ต้องฉีดว่านฉีดยาอืมพี่น้องเอ้ยเข้าแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับป่นเห็ดนะครับผมขอบคุณยายแสงนะครับที่สอนเห็ดป่นเห็ดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากกินแซ่บๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปเฮ็ดตามสูตรที่เฮา
เสร็จแล้ว จ้า จ้า มาเฮ
บอกกันในคลิปเด้อครับเด้อรับรองว่าแซ่บแน่นอนครับพี่น้องครับ
จ้า แซ่บแน่นอน อ่าอย่าลืม อย่าลืมเอาสูตรยายแสงน้ำพงทรายด้วยจ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้เฮากับศิลาไปก่อนครับพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย